สวัสดีครับ พบกับผม MrEm วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวที่เกี่ยวกับ 4 อาวุธที่ทรงพลังอย่างมากในศาสนาพุทธกันว่ามีอะไรบ้าง ใครที่ว่าเทคโนโลยีอาวุธในปัจจุบันนั้นมีพลังอำนาจทำลายอย่างมากแล้ว ถ้าทุกคนได้เห็นอาวุธในพุทธศาสนาจะรู้ได้เลยว่ามันเหนือจินตนาการกว่าที่พวกเราได้คิดไว้ซะอีก แล้วถ้าหากสมมุติว่าอาวุธที่ทรงพลังทรงอานุภาพเหล่านี้ได้มีและหลงเหลือมาถึงมือของคนในยุคปัจจุบันที่เป็นคนไม่ดี โลกของเราคงพังพินาศเป็นแน่นอน เพราะอาวุธที่ผมพูดถึงมันไม่ใช่อาวุธที่พวกมนุษย์อย่างเรานั้นใช้กัน แต่มันเป็นอาวุธระดับเทพระดับเทวดากันแล้ว ดังนั้นพลังอำนาจมันมหาศาลแน่นอน อย่างกระบองเหล็กหรือกระบองไม้ของโลกมนุษย์นั้น ถ้าเอาไปตีใครอย่างมากก็ทำให้บาดเจ็บหรือฟกช้ำได้ก็แค่นั้น แต่ถ้าไปดูกระบองระดับเทวดา อย่างกระบองของท้าวเวสสุวรรณผู้เป็นหัวหน้าของยักษ์ ความรุนแรงของกระบองนั้น ว่ากันว่าหากท้าวเวสสุวรรณขว้างกระบองออกไป จะสามารถตีศีรษะของยักษ์ได้ที 1,000 ตนเลย แล้วกระบองก็จะวนกลับมาอยู่ในเงื้อมือของท้าวเวสสุวรรณตามเดิม อันนี้ก็จะคล้ายๆกับค้อนโยเนียเทพเจ้าสายฟ้าทอเลยนะครับ ไม่สิ ต้องบอกว่าค้อนโยเนียนั้นคล้ายกับกระบองของท้าวเวสสุวรรณ ก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมท้าวเวสสุวรรณถึงเป็นหัวหน้ายักษ์ได้ ก็ดูสิความรุนแรงของกระบองขนาดนั้น ยักษ์ตนไหนจะกล้า เอาแหละครับ นั้นเรามาเริ่มกันเลยเกี่ยวกับอาวุธที่ทรงพลังในพุทธศาสนากันว่ามีอาวุธอะไรบ้าง และความโหดความรุนแรงมันจะขนาดไหน อาวุธชิ้นที่1 วชิราวุธของท้าวสักกะจอมเทพหรือพระอินทร์นั่นเอง โดยวชิราวุธหรืออาวุธของพระอินทร์นั้นจะมีลักษณะคล้ายกับตรีศูลคือหอกที่มี3ง่าม แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ โดยวชิราวุธของพระอินทร์จะมีลักษณะที่เป็นปลายแหลมๆงุ้มเข้าหากันคล้ายๆลูกตุ้ม แต่ถ้าเกิดเรามองอาวุธของพระอินทร์เป็นแบบภาพ2มิติ ก็จะเห็นเป็นแค่หอกสั้นที่มี3ง่ามนะครับ ก็เสมือนว่าท่านกำลังถือตรีศูลนั่นแหละ และเวลาเราเห็นรูปภาพหรือรูปปั้นของพระอินทร์ บางทีก็เห็นเป็นพระอินทร์ถือวชิราวุธ บางทีก็เห็นถือเป็นตรีศูลแบบสั้น ซึ่งเอาจริงๆจะถืออะไรก็ไม่ใช่ประเด็น แต่พวกเราคงรู้กันอยู่แล้วว่าอาวุธของท่านคือวชิราวุธ คราวนี้มาดูอานุภาพความแรงของอาวุธนี้กันบ้าง ว่าอาวุธเล็กๆที่ท่านถืออยู่คล้ายหอกสั้นเนี่ย พลังอำนาจมันจะเล็กเหมือนกับรูปลักษณะของมันหรือเปล่า โดยในศาสนาพุทธก็อธิบายความแรงของวชิราวุธของพระอินทร์ไว้ว่า หากพระอินทร์นั้นโกรธขึ้นมา แล้วใช้วชิราวุธในการพึงประหารใครเนี่ย ในอาวุธนั้นก็จะมีสายฟ้าฟาดเข้ามา โดยความแรงของสายฟ้าฟาดนั้น สามารถชำแรกภูเขาสิเนรุที่สูง 168,000 โยชน์ ตั้งแต่ข้างบนลงไปถึงข้างล่างได้เลยนะครับ บางคนอาจจะรู้สึกเฉยๆว่าเป็นถึงอาวุธของเทพแต่ทำลายได้แค่ภูเขาเนี่ยนะ แต่ทุกคนอย่าลืมภูเขาสิเนรุเนี่ยใหญ่กว่าโลกของเราใบนี้อีก ถ้าหากพระอินทร์เอาสายฟ้าฟาดลงมาที่โลกของเรา สภาพคงจะดูไม่ได้แน่นอน และก็ไม่แปลกที่พระอินทร์จะมีสายฟ้า เพราะชื่ออาวุธก็บอกอยู่แล้วว่าวชิระหรือวัชระที่แปลว่าสายฟ้า ดังนั้นถ้าหากจะบอกว่าพระอินทร์เป็นเทพสายฟ้าในศาสนาพุทธก็คงจะไม่เกินจริงหรอกครับ แต่เห็นว่าพระอินทร์มีอาวุธที่โหดขนาดนี้ ทุกคนอาจจะคิดว่าคงไม่มีใครสู้ได้แน่นอน แต่เปล่าเลย พระอินทร์ก็เคยทำสงครามแล้วแพ้มาเหมือนกัน โดยการแพ้นี้แพ้ให้กับอสูรที่ชื่อว่าท้าวเวปจิตติอสูร ซึ่งเมื่อก่อนอสูรตนนี้ก็เป็นเทวดาอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ชั้นเดียวกับพระอินทร์นั่นแหละ และมีบริวารมากมายพอๆกับพระอินทร์เช่นเดียวกัน แต่คราวนี้อสูรตนนี้และพรรคพวกของตนชอบดื่มสุรา และเมาทีเมากันหนักจนไม่มีสติ พระอินทร์ก็เลยไม่ค่อยพอใจ ก็เลยรอตอนที่พวกนั้นเมากันหนักๆไม่ได้สติ พอพวกนั้นเมากันหนัก พระอินทร์และพรรคพวกก็พากันจับเทวดาพวกนั้นโยนลงไปใต้ภูเขาสิเนรุ พอพวกเทวดาพวกนั้นถูกโยนมาที่ใต้ภูเขาสิเนรุแล้ว แล้วก็ฟื้นคืนสติขึ้นมา ก็พากันปฏิญาณตนเลยว่า ตั้งแต่นี้ไปพวกเราจะไม่ดื่มสุรากันอีกแล้ว ก็เลยตั้งตนเป็นชาวอสุราหรืออสูรนั่นเอง อะที่แปลว่าไม่ สุราก็คือน้ำเมา ก็จะแปลได้ว่าเป็นเทวดาที่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับสุราอีกแล้ว นี่แหละครับคำว่าอสูร และตั้งแต่นั้นมาก็เลยมีความโกรธแค้นกับพระอินทร์ แล้วก็พากันทำสงครามกันอยู่บ่อยๆ โดยการทำสงครามนั้นก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะอยู่หลายครั้งนะครับ พระอินทร์ก็เคยแพ้ท้าวเวปจิติอสูร ส่วนท้าวเวปจิติอสูรก็เคยแพ้พระอินทร์ ส่วนอาวุธของท้าวเวปจิติอสูรก็ไม่ได้มีบอกนะครับว่าใช้อะไร แต่ก็คงจะไม่ธรรมดาเช่นกัน ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ถูกจัดอันดับให้เป็น4อาวุธที่ทรงอานุภาพมากก็ตามแต่เถอะ แต่ก็คงไม่ใช่อาวุธธรรมดาแน่นอน ต่อมาอาวุธชิ้นที่2คทาวุธหรือกระบองของท้าวเวสสุวรรณผู้ที่เป็นหนึ่งในสี่ท้าวจตุโลกบาลคอยปกปักรักษาโลกในทางทิศเหนือโดยอาวุธของท้าวเวสสุวรรณนั้นจะเป็นกระบองและมีความแรงความหนักมากในการทำลายล้างและท่านเองก็เป็นหัวหน้าเทวดาของพวกยักษ์ก็ไม่แปลกที่จะมีอาวุธที่ทรงพลังขนาดนี้เอาแค่กระบองของยักษ์ปกตินะครับความแรงเนี่ยยังสามารถตีช้างทั้งตัวให้จมลงไปในดินได้หรือถ้าฟาดไปที่ภูเขาภูเขานั้นก็จะแตกเป็นเสี่ยงๆเลยแต่ความแรงของกระบองท้าวเวสสุวรรณนั้นยิ่งกว่านั้นมากโดยว่ากันว่าถ้าหากท้าวเวสสุวรรณนั้นโกรธแล้วปากระบองออกไปเนี่ยกระบองนั้นจะสามารถตีศีรษะยักษ์จัดการยักษ์เหล่านั้นได้ที 1,000 ตนเลยและกระบองนั้นก็จะย้อนกลับมาเข้าสู่เงื้อมมือของท้าวเวสสุวรรณตามเดิมอีกด้วย พอเห็นอานุภาพของท้าวเวสสุวรรณขนาดนี้แล้วในบ้านเราก็เลยมีความเชื่อกันว่าท้าวเวสสุวรรณเนี่ยคือผู้ที่คอยขับไล่จัดการเหล่าพูดผีปีศาจสิ่งไม่ดีชั่วร้ายได้และเวลาทำเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลก็มักจะเอารูปของท้าวเวสสุวรรณมาทำกันด้วยนะครับอย่างเช่นผ้ายันหรือเหรียญต่างๆก็คงจะคิดกันว่าหากพูดผีปีศาจหรือสิ่งไม่ดีชั่วร้ายได้มาเห็นท้าวเวสสุวรรณก็จะกลัวแล้วหนีกันไป แต่เอาจริงๆบางทีที่พวกเรานั้นเห็นสิ่งไม่ดีสิ่งที่น่ากลัวบางทีก็อาจจะเป็นเทวดาแปลงกายมาหลอกพวกเราก็ได้นะครับเพราะเทวดาบางตนก็ยังเป็นมิจฉาทิฏฐิเทวดาที่ซุกซนชอบแกล้งคนอื่นอันนี้ก็มีนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีดังนั้นการมีท้าวเวสสุวรรณก็คงจะอุ่นใจหรือสบายใจกับใครหลายๆคนได้ ต่อมาอาวุธชิ้นที่3 ไนยวุธของพญายมก็คือในตาหรือดวงตาแห่งพญายมนั่นเองแต่บางที่ก็จะมองว่าอาวุธของพญายมคือไม้เท้าที่เป็นหัวกะโหลกมีดวงตาที่น่ากลัวนะครับแต่สำหรับผมผมว่าคือลูกตาของท่านพญายมเลยเนี่ยแหละครับไม่น่าจะใช่ไม้เท้า โดยท่านพญายมนั้นก็จะเป็นผู้ที่ตัดสินคดีของสัตว์นรกนะครับการที่เราไปถึงที่ที่ท่านพญายมนั้นตัดสินคดีก็แสดงว่าตอนที่เราเป็นมนุษย์เราอาจจะมีดีบ้างชั่วบ้างปนๆกันไปถึงต้องไปรับการตัดสินและไม่ใช่ทุกคนนะครับที่เวลาตายไปแล้วต้องไปเจอกับท่านพญายมบางคนตอนเป็นมนุษย์ทำดีทำบุญมีบารมีมากตายปุ๊บก็ไปเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมเลยไม่ต้องผ่านสำนักของท่านพญายมหรือบางคนทำเลวทำชั่วสุดๆก็ไปลงมหานรกอเวจีเลยโดยไม่ต้องรอการตัดสินอย่างเช่นพระเทวทัตที่ไปมหานรกอเวจีเลยไม่ต้องผ่านสำนักของท่านพญายม โดยท่านพญายมจะถามกับสัตว์นรกเกี่ยวกับความดีกุศลที่เคยทำมาตอนเป็นมนุษย์ หากนึกถึงความดีที่เคยทำมาได้ ก็จะพ้นนรกไปก่อน แต่ยังไงก็ต้องได้รับโทษนะครับ แต่แค่อันนี้ปล่อยไปก่อน ไปเสวยสุขจากบุญกุศลที่ได้ทำมาก่อน ส่วนเรื่องบาปกรรมค่อยว่ากัน ค่อยชดใช้ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเวรกรรมแต่ละคนแล้วว่าจะเป็นยังไงต่อ จะต้องชดใช้ตอนไหน จะเร็วหรือช้า ซึ่งบาปกรรมตรงนี้ก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับ แค่รอวันที่ต้องชดใช้เท่านั้น ส่วนคนที่ท่านพญายมถามแล้วนึกถึงบุญกุศลไม่ได้เลย ก็จะตกนรกไปก่อนเลย ส่วนความแรงอานุภาพในวุธของท่านพญายมนั้นถูกกล่าวไว้ดังนี้ หากท่านพญายมโกรธแล้วมองดูด้วยนายวุธของท่าน พวกกุมภัณฑ์หลายพันจะล้มพินาศไป ส่วนพวกกุมภัณฑ์ก็คือยักษ์ประเภทหนึ่งนะครับ ที่มีรูปร่างไม่ค่อยสวยงาม มีรูปร่างที่ใหญ่โต ท้องโต ตาโตแดงก่ำ และตัวตนของท่านพญายมหรือภพของท่านพญายมนั้นก็ถูกพูดถึงไว้หลายอย่างนะครับ บางที่ก็บอกว่าท่านเป็นเทวดาในชั้นจาตุมหาราชิกา บางที่ก็บอกว่าท่านเป็นเจ้าแห่งเวมานิกเปรต อยู่ในภพของเวมานิกเปรต ก็คือภพเปรตที่มีความสุขกับความทุกข์สลับกัน หรือบางที่ก็บอกว่าท่านเป็นพรหม อันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนจะมองหรือจะเชื่อนะครับ และทุกคนคิดว่าท่านอยู่ในภพภูมิอะไร ก็ลองคอมเมนต์บอกผมหน่อย เพราะผมก็อยากรู้ว่าคนส่วนใหญ่คิดกันยังไง แต่เรื่องจริงที่สุดเลยของการเป็นท่านพญายมได้ก็คือต้องมีกรรมดี แล้วก็วิบากกรรมบางอย่างที่ทำให้ท่านมาเป็นพญายม ซึ่งจริงๆแล้วพญายมก็คือตำแหน่งนะครับ ไม่มีท่านพญายมถาวร ถ้าหมดวาระแล้วก็ต้องไป แล้วเดี๋ยวก็จะมีท่านพญายมท่านใหม่ๆมารับหน้าที่ต่อๆกัน อันที่จริงท่านพญายมถูกผลัดเปลี่ยนตำแหน่งมากันหลายครั้งแล้วนะครับ ต่อมาอาวุธชิ้นที่ 4 ทุสาวุธหรือผ้าโพกหัวของอาละวกะยักษ์ พอมาถึงอาวุธชิ้นนี้ทุกคนก็อาจจะงงกันเลยนะครับ ว่าทำไมอาวุธชิ้นนี้มันดูแปลกๆ มันไม่น่าจะเป็นอาวุธได้เลย ผ้าโพกหัวเนี่ยนะจะมาเป็นอาวุธ ถ้าเป็นผ้าโพกหัวของมนุษย์ เราก็คงจะใส่เอาสวยเอาหล่อกันใช่ไหมล่ะ แต่อย่าลืมนี่เป็นผ้าโพกหัวระดับเทพระดับเทวดาส่วนยักษ์นั้นก็ถือว่าเป็นเทวดาประเภทหนึ่งนะครับ ในสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา และอาละวกะยักษ์ตนนี้ก็เป็นยักษ์ที่อยู่ภายใต้อำนาจของท้าวเวสสุวรรณอีกด้วย คือเอาจริงๆไม่ต้องแค่อาละวกะยักษ์หรอกครับ ยักษ์ทุกตนนั่นแหละอยู่ในการดูแลควบคุมของท้าวเวสสุวรรณ แต่อาละวกะยักษ์ตนนี้กลับมีอาวุธที่ทรงพลังมากโดยทุสาวุธนี้จะเป็นผ้าโพกหัวที่มีสีแดง มีความรุนแรงการทำลายระดับภัยพิบัติโลกได้เลยนะครับ โดยการใช้อาวุธนี้ก็แค่โยนผ้านี้ขึ้นไปบนฟ้า หรือโยนลงไปในพื้นดิน โยนลงไปในมหาสมุทร หรือโยนใส่ภูเขา ถ้าหากโยนไปบนฟ้าจะทำให้ฝนนั้นไม่ตกถึง 12 ปี ถ้าหากโยนลงพื้นดินจะทำให้ต้นไม้หญ้าทั้งหมดนั้นเหี่ยวแห้ง จะไม่มีการงอกขึ้นเป็นระยะเวลา 12 ปี ถ้าหากโยนลงในมหาสมุทร น้ำในมหาสมุทรจะแห้งหมด ถ้าหากปล่อยไปที่ภูเขา ภูเขานั้นจะแตกกระจายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ถึงแม้จะเป็นภูเขาสิเนรุก็ตาม ก็มีเหลือ ที่ฟังดูมาดูมีพลังอำนาจมากมายมหาศาลเลยใช่ไหมครับ ก็คงจะคิดกันแล้วแหละว่ายักษ์ตนนี้ต้องเป็นยักษ์ที่ไปได้ไกลแน่นอน เพราะมีอานุภาพมากขนาดนี้ ใครจะกล้าเข้าไปสู้ด้วย แต่จริงๆแล้วอาฬวกะยักษ์นั้นเป็นยักษ์ที่น่าสงสารนะครับ พอเจอใครไม่เจอ ดันไปเจอพระพุทธเจ้าของเรา แล้วก็ได้เผชิญเข้าต่อสู้กับพระพุทธเจ้า งัดทุกอย่างที่ตนเองมีออกมาสู้จนหมดทุกอย่าง ก็คือในตอนนั้นอาฬวกะยักษ์ได้อาศัยอยู่ที่ต้นไทรต้นหนึ่ง และอาฬวกะยักษ์ตนนี้ยังได้รับอนุญาตจากท้าวเวสสุวรรณอีกว่า หากมีผู้ใดเข้ามาในเขตต้นไทรนี้ ก็อนุญาตให้อาฬวกะยักษ์นั้นจับผู้คนกินได้ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่าท้าวเวสสุวรรณไปอนุญาตตอนไหน เพราะตอนนี้ท้าวเวสสุวรรณเป็นพระโสดาบันแล้ว คงไม่อนุญาตอะไรแบบนี้ หรือท่านอาจจะอนุญาตตอนที่ท่านยังไม่บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน และมีครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าได้ไปประทับอยู่ที่ต้นไทรของอาฬวกะยักษ์ ตอนนั้นอาฬวกะยักษ์ได้ออกไปข้างนอก พอกลับมาก็เห็นพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่ต้นไทร ซึ่งเป็นวิมานของตนเอง ก็เกิดความโกรธขึ้นมา ก็เลยดลบันดาลลมขึ้นมา หวังจะพัดพระพุทธเจ้าให้ออกไป ซึ่งความรุนแรงของลมนั้นสามารถทำลายยอดภูเขาได้ และถอนรากถอนโคนต้นไม้ในป่าให้หมด แต่ที่แปลกก็คือ พอลมตรงนั้นพุ่งมาถึงที่พระพุทธเจ้าอยู่ แม้ชายจีวรของพระพุทธเจ้ายังไม่หวั่นไหวเลยแม้แต่นิดเดียว ต่อมาอาฬวกะยักษ์ก็ได้ดลบันดาลหาฝนขนาดใหญ่ เพื่อหวังจะทำให้น้ำท่วม แล้วก็พัดพระพุทธเจ้าไป แต่พอหาฝนใหญ่มาถึงพระพุทธเจ้าแล้ว ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ แม้ชายจีวรของพระพุทธเจ้ายังไม่มีความเปียกที่เกิดจากฝนแม้แต่หยดเดียวต่อมาอาฬวกะยักษ์ก็ทำให้แผ่นหินนั้นตกลงมาจากภูเขาให้พุ่งมาหาพระพุทธเจ้า แต่พอพุ่งมาถึงแผ่นหินนั้นก็กลายเป็นดอกไม้ทิพย์ไปซะเลย ก็คือทำอะไรไม่ได้จริงๆ จนกระทั่งถึงที่สุดแล้ว อาฬวกะยักษ์ก็ได้ใช้ทุสาวุธของตนเอง ที่เป็นอาวุธที่รุนแรงที่สุดที่ตนเองมี อาฬวกะยักษ์ก็เหาะขึ้นไปในอากาศ แล้วก็ปล่อยทุสาวุธไปใส่พระพุทธเจ้า โดยทุสาวุธที่ปล่อยไปนั้นมีเสียงที่ดังน่าสะพรึงกลัว ดุจอัศนีฟาด แต่พอมาถึงพระพุทธเจ้า ทุสาวุธหรือผ้าโพกหัวนั้นก็กลายเป็นผ้าเช็ดเท้าให้กับพระพุทธเจ้าไปเลยนะครับ นี่นะครับ 1 ใน 4 อาวุธที่รุนแรงที่สุดใน 3 โลก โดนพระพุทธเจ้าเอามาทำผ้าเช็ดเท้าไปแล้ว สุดท้ายแล้วอาฬวกะยักษ์นั้นสู้ไม่ได้เลย ก็ต้องยอมสิโรราบแก่พระพุทธเจ้าไป และนี่ก็คือเรื่องของอาวุธที่มีความรุนแรงในศาสนาพุทธกันนะครับ อันได้แก่วชิราวุธของท้าวสักกะ คทาวุธของท้าวเวสสุวรรณ ไนยวุธของท่านพญายม และทุสาวุธของอาฬวกะยักษ์พอมาพูดถึงเรื่องของอาวุธที่มีความรุนแรงมากแล้ว ก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเวลาสร้างวัตถุมงคล มักจะเอาตัวบุคคลหรือผู้ที่ครอบครองอาวุธมาทำเป็นวัตถุมงคลกัน อย่างเช่น เหรียญพญาครุฑท้าวเวสสุวรรณพัดยศคู่บารมีของหลวงพ่อพัดที่มีท้าวเวสสุวรรณปางประทานพร โดยมือด้านขวาจะทำท่าประทานพรให้แก่ผู้บูชา ใจกลางฝ่ามือท้าวเวสสุวรรณสลักคำว่ารวย เสมือนหนึ่งว่าให้ผู้ครอบครองมีแต่ความร่ำรวย มีเงินทองไหลมาเทมาตลอดเวลา และมือข้างซ้ายจับกระบองพิทักษ์ทรัพย์ ป้องกันภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง โดยอาวุธของท่านคือกระบองนั้น เป็นหนึ่งในคาถาปัญจเทพศาสตราวุธ ซึ่งเป็นคาถาทำมีดหมอของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ผู้เป็นอาจารย์ของหลวงพ่อพัดอีกด้วย และเหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญรุ่นสุดท้ายของหลวงพ่อพัดที่หลวงพ่อพัดได้ปลุกเสกไว้ก่อนละสังขาร และยังได้เข้าประกอบพิธีมหาพุทธาภิเษกโดยหลวงพ่ออิฐณวัดจุฬามณี และก็ยังมีหลวงปู่ศิลาสิริจันโทปลุกเดี่ยวให้เป็นกรณีพิเศษ และยังมีพระเกจิคณาจารย์จากทั่วฟ้าเมืองไทยกว่า100 องค์ ร่วมปลุกเสกเหรียญรุ่นนี้อีกด้วย และหากใครสนใจบูชาก็สามารถติดต่อได้ที่ LINE @s9998 ได้เลยครับ ส่วนเรื่องของการบูชาวัตถุมงคลนั้นเราก็ต้องประพฤติตัวเราให้ดีด้วยนะครับ รักษาศีลอย่าให้ขาดตกบกพร่อง การประพฤติตัวให้ดีและมีวัตถุมงคลเพื่อระลึกนึกถึงคุณย่อมเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าเรายังเป็นคนที่ประพฤติตัวไม่ดี มีของดีแค่ไหนก็ช่วยอะไรไม่ได้ และวันนี้ผมก็ขอจบเรื่องราวของอาวุธทั้ง 4 ที่ทรงอานุภาพมากในศาสนาพุทธถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ และจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ผม MrEm ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ